ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการจัดตู้เลี้ยงปูเสฉวนอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้จะเห็นว่าผมจัดตู้เลี้ยงบ่อยนะครับเพราะว่าผมไปเหมาตู้มาอีกแล้วคือตู้นี้ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปเลี้ยงอะไรดีนะครับซึ่งคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย กล่องที่ผมเลี้ยงปูเสฉวนเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วนะครับแล้วก็ได้ตู้นี้ใหม่มาซึ่งมันใหญ่กว่าเยอะเลยแล้วก็สวยงามกว่านะครับก็เลยมีแผนที่จะมาจัดตู้ปูเสฉวนใหม่นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมการจัดที่เลี้ยงปูเสฉวนบกกันนะครับโอเคไปกันเลยครับ
โอเคครับทุกคนนะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับก็จะมีทรายมีดินโป่งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องเลี้ยงนะครับสำหรับปูเสฉวนอันนี้เป็นกล่องเก่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวันนี้แล้วแหละ นะก็จะมีน้องปูเสฉวนอยู่ในนี้นะครับหลายตัวเลยนะครับอันนี้ก็ซื้อมาจากรุ่นพี่คนนึงนะครับซึ่งเขาเลิกเลี้ยงแล้วนะครับอันนี้คือตู้ใหม่ที่ผมตั้งใจจะใส่น้องๆลงไปในตู้นี้นะครับพอดีว่าตู้มันใหญ่แล้วก็สวยงามกว่าตู้กล่องเก่ามากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งไม้นะครับนะสำหรับให้น้องๆปีนนะครับเพราะว่าน้องๆจะชอบปีนมากนะครับก็จะใช้กล่องอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นต้นเตยทะเลกับลูกเตยทะเลนะครับ อันนี้ก็จะมาใส่ในตู้เลี้ยงด้วยนะครับก็สำหรับปูเสฉวนบกนะครับก็มันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกแต่ว่าผมก็ ไม่อยากจะชี้นำชี้ทางให้เพื่อนๆไปจับจากธรรมชาติหรือว่าไปซื้อมานะครับเพราะว่าถ้าไปซื้อมาเนี่ยเขาก็ต้องจับมาจากธรรมชาติอยู่ดีเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยมีการเพาะพันธุ์ได้หรือยังนะครับ เอาที่จริงนะผมก็ไม่ได้อยากจะซื้อมาเลี้ยงหรอกนะครับถ้าแบบว่าเป็นพ่อค้ามาขายแต่อันนี้เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งคือเขาเลิกเลี้ยง นะครับแล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมเห็น เขาเลิกเลี้ยงอ่ะผมก็เลยซื้อมาซื้อต่อเข้ามาจริงๆเขาก็จะให้นี่แหละแต่ว่า เขาก็ซื้อมาผมก็เลยซื้อต่อเขานะครับโอเคก็ ข้ามตรงนั้นไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็เอามาเลี้ยงแล้วนะครับเราก็เลยจะต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ทรายลงไปนะครับเป็นรองพื้นตู้รองพื้นกล่องนะครับก็สำหรับตู้นี้น่าจะใช้ทรายเยอะเลยนะครับ ทรายนี่ก็เป็นแบบว่าผมเหมามาจากเขาหมดเลยคืออุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยได้มาหมดเลยผมเหมามาเลยเขาเลิกเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทรายทะเลนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยตู้มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ทรายไม่น่าจะพอนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง เอาทรายจากกล่องเลี้ยงเก่าลงไปอีกด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเซตนะครับพวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยให้เขาแบบปีนเล่นได้คือทำให้เขาแบบไม่เครียดมีที่ปีนเล่นมีอาหารการกินที่ดีนะครับ แล้วก็มีหลุมมีรูอะไรให้ขุดนะครับอันนี้เป็นกิ่งไม้ที่ คือปูเสฉวนบกเนี่ยครับเขาเป็นนักปีนที่เก่งนะครับเขาจะชอบปีนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ไว้ให้เขาปีนเล่นนะครับ โอเค ก็กิ่งไม้พวกนี้นะครับผมก็หาตามแถวบ้านเลยนะครับเจอรากไม้อันไหนสวยๆนะครับแล้วก็ที่มันตายแล้วนะครับผมก็จะหยิบจับเอามาเพื่อที่จะ เอามาตกแต่งตู้เอามาตกแต่งกล่องเลี้ยงต่างๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าผมเจออะไรสวยๆผมก็จะเก็บมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีไอเดียเองนะครับในการที่จะมาจัดตู้มาทำอะไรอย่างนี้นะครับ คือผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆหาอุปกรณ์ที่สามารถหาได้เองตามบ้านนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ใช้งบเยอะนะครับซึ่งถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คงต้องหาซื้อแหละพวกร้านขายอุปกรณ์ เกี่ยวกับการตกแต่งตู้ปลานะครับประมาณนั้นก็จะหาของพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่รากไม้ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะรกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการตกแต่งขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะย้ายน้องปูนะครับออกไปแยกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้ทรายไงเราจะต้องแยกน้องปูออกมาไว้ก่อน เมื่อกี้ผมก็แยกน้องปูออกไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะตักทรายนะครับอันนี้เป็นทรายของตู้เก่าเลยก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีสารปนเปื้อนหรืออะไรนะครับ ก็เอามาใช้ได้นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นทรายคนละสีนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีน้องปูติดอยู่ในนี้บ้างนะครับเพราะว่าบางตัวเขาจะมุดทรายลงไปนะครับ บางส่วนก็คือแยกไปแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่ยังติดอยู่ในทรายก็อาจจะมีนะครับ โอเคแล้วก็เททรายให้มันแบบว่าสูงประมาณนึงนะครับให้ น้องปูเสฉวนตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยสามารถที่จะมุดลงไปเพื่อลอกคราบได้นั่นเอง ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เห็นไหมว่าทรายมันคนละสีอะ <laughs> โคตรเท่เลย ก็ จัดตำแหน่งให้มันมีตรงบางที่ที่มันเป็นต่ำบางที่ที่มันสูงบ้างนะครับเพื่อที่เพิ่มความตื้นลึกหนาบางในการมองนะครับของตู้นะครับ เวลาเรามองเราจะได้รู้สึกแบบว่าเหมือนธรรมชาตินะครับให้มันมีต่ำมีสูงบ้างนะครับมีกิ่งไม้นี่ไงบอกแล้วมันจะต้องมีอะไรติดมานะครับ ตัวเมื่อกี้ก็คือปูบาติกนะครับทุกคนก็เขาจะชอบมุดอยู่ในทรายนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอเขาได้ถ้าเขามุดอยู่ โอเคแล้วก็ ใช้ทรายขุดไปเรื่อยๆเจออีกแล้วเจออีกแล้วอันนี้เป็นปูเสฉวนบกเลยอันนี้มุดอยู่ใต้ดินนะครับใต้ไม่ใช่ใต้ดินใต้ทรายนะครับ ก็เดี๋ยวแยกไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่ไปนะ คือถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยบางทีเขาก็จะมุดลงไปใต้ทรายเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าความชื้นด้านบนมันน้อยเนี่ย เขาก็มุดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงเนี่ยจะต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิความชื้นให้ถูกต้องด้วยนะครับ ไม่งั้นน้องเขาจะแห้งตายได้เลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าใช้ทรายของที่ผมเตรียมไว้อะพอแล้วแต่ว่าไม่พอจริงๆนะผมก็เลยต้องมาใช้ทรายจากกล่องเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าลองดูแล้วเนี่ยตู้โคตรใหญ่เลยแล้วก็เททรายไปแล้วเนี่ยมันได้ต่ำๆเองนะครับเวลาน้องปูเสฉวนจะมุดลงไปลอกคราบเนี่ยมันพื้นที่ไม่พอนะครับ แล้วก็วัสดุรองพื้นจะเห็นว่าผมใช้ทรายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็ อาศัยอยู่แถวแถวทรายนะครับ แถวแถวชายหาด เพราะฉะนั้นก็ใช้ทรายในการรองพื้นอย่างเดียวก็น่าจะโอเคนะครับ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นมา ปนนะครับ ก็อาจจะมีให้อาหารเป็นพวก อาจจะใส่พวกใบก้ามปูอะไรเงี้ย เป็นอาหารเขาก็กินได้ เขากินซากนะครับ พวกนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ต้นเตยทะเลลงไปด้วย แล้วก็ใส่ผลเตยทะเลลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็ชอบแทะ ไอ้ต้นเตยเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบต้นไม้สวยขึ้นมาหรอก เพราะว่า ด้วยความที่ปูเสฉวนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบกินซากนะครับ เดี๋ยวต้นไม้อะไรเงี้ยเขาแทะกินหมด เผลอๆรากไม้ที่ผมใส่ไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแทะด้วยนะครับ เขากินหมดอะ ให้อะไรไปเขาก็กินนะครับ แต่ว่าเราก็ควรที่จะเลือกอาหารที่ ไม่เป็นโทษสำหรับน้องปูเสฉวนบกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรากไม้ก็ถ้า เพื่อนๆมีความคิด แล้วก็จินตนาการในการตกแต่งตู้แบบไหนก็แต่งแบบนั้นไปเลยนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ หลักการมันก็แค่เอาทรายนะครับ ให้น้อง สูงๆประมาณหนึ่งให้น้องสามารถมุดลงไปลอกคราบได้นะครับ แล้วก็ควบคุมเรื่องพวกความชื้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นดินโป่งนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปเลย เผื่อว่าน้องเขาจะมากินนะครับ เพราะว่ามันก็มีสารอาหารนะครับ ใช่ดินโป่งปะวะ ใช่แหละนะ น่าจะใช่แหละ อันนี้ก็ใส่ไว้เพื่อให้น้องๆมากิน มันมีสารอาหารอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เราก็จัดแต่งไปนะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่ต้นเตยทะเลแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพืช สีเขียวๆนะครับนะ ก็คือถ้าเขารอดเนี่ย ก็จะเป็นต้นไม้ที่สวยอยู่ในตู้เป็นสีเขียวๆนะครับ แต่ถ้า ไม่รอดนะครับ โดนน้องๆปูเสฉวนกินนะก็นั่นแหละครับ ให้เขากินไปเป็นอาหารนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอาหารแน่นอน เพราะว่าน้องเขาแทะกินหมดอะ แต่ใส่ไว้เฉยๆก่อนนะครับ สวยดี ตอนเซตตอนแรกตู้มันก็จำเป็นจะต้องสวยก่อนใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวภายหลังเดี๋ยวน้องเขาจัดการของเขาเองนะครับ เราก็ใส่ไปเป็นพืชสีเขียวๆนะครับ พวกนี้ก็ เพิ่งมีคนส่งมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสภาพเหมือนแบบจะตายหน่อยนะครับ ต้องให้เขาโดนความชื้นนะครับ เผื่อจะฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับ ดูในสภาพอ่อนปวกเปียกเลย เดี๋ยวสเปรย์น้ำใส่ไปให้ชื้นๆนะครับ แล้วก็ปักไปเลยนะครับ อันนี้ แล้วแต่ตกแต่งไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมอยากจะทำให้มันเหมือนธรรมชาตินะครับ ก็เลยใส่ต้นเตยทะเลลงไปด้วยนะฮะ อันนี้เป็นลูกนะครับ ใส่ลงไป อันนี้น้องก็แทะกินได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเอาผลเตยทะเลอันเนี้ยไปเพาะเป็นต้นก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ไว้ให้น้องๆเขาแทะในตู้นะครับ โอเค ต่อไปเมื่อเรารู้สึกว่าเราจัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเอาน้องปูนะครับ ลงไปในตู้นะครับ อันนี้ ถ้ายังมีอุปกรณ์อะไรที่อยากจะตกแต่งก็ใส่ไปได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องใส่ น้องปูนะครับลงไปแล้วก็ใส่พวกเปลือกหอยธรรมดาด้วยนะครับเผื่อว่าน้องเขาอยากจะเปลี่ยนเปลือกหอยนะครับเราก็ต้องใส่ไปด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยเปลือกคับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาเปลี่ยนเปลือกนะครับเราจะใส่เปลือกหอยอันใหม่ลงไปด้วยนะฮะ โอเค ใส่ไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเขาไปหาที่อยู่ของเขาเองนะครับสำหรับน้องปูนะ นี่นะครับ มีตัวเล็กตัวน้อยมีตัวขนาดใหญ่ประมาณนึงก็มี แต่ของผมไม่มีตัวแบบใหญ่ๆเลยอะ อยากเลี้ยงจนกว่าจะตัวใหญ่ขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับน่าจะต้องใช้เวลาที่ยาวนานมากเลยนะครับเพราะว่าเซตเนี้ยเนี่ยที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยประมาณเป็นปีแล้วนะที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ขนาดตัวคือแทบจะไม่โตขึ้นเลยอ่ะคือเขาเป็น สัตว์ที่โตช้ามากนะครับผมก็เลย นั่นแหละน่าจะเลี้ยงแบบยาวๆเลยอ่ะกว่าจะเห็นถึงขนาดที่โตขนาดนั้นนะครับ โอเคเมื่อเราใส่น้องปูเสฉวนนะครับลงจนหมดแล้วนะครับเราก็อย่าลืมนะครับใส่เปลือกหอยไว้ด้วยนะครับเป็นเปลือกที่ขนาดใหญ่กว่าตัวน้องบางตัวนะครับใส่ไปเถอะ เผื่อว่าน้องเขาอยากจะเปลี่ยนเปลือกนะครับก็ให้เขาเปลี่ยนได้ตามสบายใจชอบเขาเลย เป็นยังไงวะสบายใจชอบรู้จักแต่ตามใจชอบ <laughs> คำศัพท์ใหม่ก็เราอะ โอเคเมื่อเรา ปล่อยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใส่ถ้วยนะครับอันนี้เป็นถ้วยนะจะมีถ้วยอาหารถ้วยน้ำเค็มแล้วก็ถ้วยน้ำจืดนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เขา กินน้ำได้นะครับไม่ว่าจะกินน้ำเค็มกินน้ำจืดกินอาหารนะครับ ผมจะใส่ไว้คนละมุมเลยนะครับ เผื่อเขาแบบอยากจะกินเขาก็ไปมุมนี้อยากจะลงน้ำจืดก็ไปอีกมุมนึงอยากจะลงน้ำเค็มก็ไปอีกมุมนึงอะไรประมาณนั้นนะครับให้เขา เดินเอาเองนะครับ นะ ก็สำหรับปูเสฉวนบกนะครับผมจะเห็นเขา active ในช่วงเวลากลางคืนเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราสเปรย์น้ำลงไปเนี่ยให้เขาชื้นๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะออกมาเดินเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศ ผมรู้สึกว่าถ้าอากาศในตู้เนี่ยไม่ค่อยชื้นมากเนี่ยเขาจะมุดลงไปอยู่ในทรายนะครับแต่ถ้าผมสเปรย์ น้ำฉีดเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะออกมาเดินประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ ตัวเล็กตัวน้อยมีหลายตัวเลย นี่ ตัวเล็กตัวน้อย น่ารักนะครับสำหรับปูเสฉวนบกนะครับ นี่ยังเห็นเดินกันเต็มเลย พวกนี้ก็ไม่ค่อยโตนะครับทุกคน นะนานๆทีจะเห็นเปลี่ยนเปลือกสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวน้ำจืดเดี๋ยวน้ำเปล่า เดี๋ยวผมอาหารน้ำจืดน้ำเปล่ามันคืออันเดียวกันปะวะน้ำจืดกับน้ำเปล่า เดี๋ยวอาหาร น้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดเดี๋ยวผมจะมาเติมนอกคลิปทีหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ถามว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะสำหรับผมอะไม่มีก็ไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับจะเป็นที่วัดอุณหภูมินะครับ ว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นตัววัดความชื้นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าความชื้นต่ำเกินไปน้องๆเขาจะตายได้นะครับ แล้วก็ถ้าร้อนเกินไปน้องๆก็ตายได้เหมือนกันอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเติมน้ำจืดเอ้ยน้ำจืดอีกแล้วเดี๋ยวเติมน้ำเค็มลงไปให้เขาก่อนนะครับ เกลือนี้นะครับก็เป็นเกลือสมุทรนะครับที่ไม่ผสมไอโอดีนนะครับ ก็จะมีสูตรในการผสมตามYouTube ช่องต่างๆ ให้ดูนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ จะมีอยู่ครับ เป็นสูตรการผสมน้ำเค็มให้ปูเสฉวนบกเนาะก็ใช้เทคนิคตามนั้นได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับ ดู ก็ตอนนี้บนทรายค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ น้องๆเขาก็เลยออกมาเดินเล่นแล้วก็สำรวจพื้นที่ใหม่ๆนะครับ ก่อนที่เขาจะหาที่ขุดลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปกติเนี่ยในตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะชอบขึ้นมาปีนนะครับ ปีนพวกรากไม้ที่ผมใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมาปีนแข่งกันนะ ในกล้องเห็นไหมมีปูบาติกด้วยนะครับ ก็เลี้ยงรวมกับปูเสฉวนบกได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ไว้เพื่อให้มีหลากหลายชนิดนะครับ ที่อยู่ในตู้ตู้หนึ่งนะครับ อันนี้องค์ประกอบตู้ผมก็ทำประมาณนี้นะครับ ก็จะถือว่า โอเคละ เสร็จสมบูรณ์ละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกภายหลังนะครับ แต่ไม่น่าจะมีแล้ว ผมคิดว่าเซตประมาณนี้คือโอเคแล้วนะครับ เห็นไหม พวกรากไม้อะไรเงี้ยเยอะดีนะครับ ให้เขาสามารถที่จะปีนได้นะครับ เผื่อเขาเครียดๆอยากปีนต้นไม้ก็ให้เขาปีนด้านบนไปนะฮะ ผมว่าตู้นี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไอเดียนะครับว่าจะจัดตู้อะไรต่อไปดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปคิดก่อนนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ กันน้องหนีนะครับ เผื่อว่าจะหนีออกจากกล่อง
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดที่เลี้ยงให้กับปูเสฉวนบกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย